สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนจ้ะ มาพ้อกันอีกแล้วจ้ะกับช่อง Noar Channel ค่ะมื้อนี้มาหน้าสดเด้อ ยากอยู่ค่ะ มื้อนี้ช่างเขามาเปลี่ยนสุขภัณฑ์ในห้องน้ำนะคะ มาเปลี่ยนของในห้องน้ำหมดเลย ก็เลยแบบยุ่งๆมื้อนี้บ่ได้เปิดร้านจ้ะ มื้อนี้มีหยังมีตำบักถั่ว มี ตำบักถั่วกับ ปลาดุกแดดเดียว หนูย่างในกระทะเทฟลอนแต่สิว่าทอดบ่ก็บ่แม่นทอดเพราะว่าย่างเอา มีหอมแขกบักถั่วพูสองหน่วย แล้วก็บักเขือหน่วยหนึ่งผักสลัดผักหมดแล้วจ้ะในตู้เย็นบ่มี มื้อนี้บ่ ฉีกปลาแดกอีกแล้วเด้อจ้ะ ปลาแดกต่อน ข้าวเหนียวซื้อเอาจ้ะสองห่อห่อน้อยๆมาจ้ะแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ กินกินอยู่มีคนย่างผ่านทางหลังก็อย่าตกใจเด้อ ช่างก็ แนมเห็นกับข้าวหนูบ่ มันคือมืดแท้ ยินเสียงบ่คะกรอบกรอบ มาจ้ะแซ่บๆนำกันจ้ะ ไว้ใช่ล่ะ <laughs> เอามาโซ่แล้วค่ะบักสม หอมแขก วันนี้เจอกันตอนบ่ายโมงนะคะ ขึ้นหูดังดีขนาดเด้อหอมแขก หนูบ่สบายอยู่2มื้อค่ะ บ่ได้ถ่ายคลิป มาจากไสล่ะแมงวันนี่แหม โอ้ ห่วย จับขัวซะหน่อย <laughs> เอา มื้อเช้านะฝากป้าแล้วซื้อโลนึง มันคือ ตำบักถั่วลายเสือเลยจ้ะ คือคลิปก่อนนะคะบักถั่วอันเดียวกันจ้ะ เขาลายๆเหมือนเสือ บ้านอื่นบักถั่วลายเสือ ฝากป้าแล้วซื้อโลนึง หนูเอามาทอดกิน3โต ที่เหลือหนูส่งมาให้แม่หนูอยู่อุบลจ้ะ แต่หากเพิ่นบ่มีแนวกินแนวอยากเพิ่นก็พอได้มาจีกินเนาะเอามาย่างกิน หนูสั่งส้มจากเชียงใหม่อ่ะ สั่งตรงจากเชียงใหม่ ลงอุบล9กิโล เอามาให้หนูอีก9กิโล อุบลไปฮอดแล้ว ของหนูสิมาฮอดทีหลัง ถามอีพ่อเมื่อวาน พ่อ ส้ม9กิโลจะได้กินจักหน่วยวะซั่น อีพ่อว่าได้กิน 2-3 หน่วย งงมะ ก็เลยตัดสินใจ ของเจ้าของเก่าโลเอาออกไปซ้ำนี่แหละ ที่เหลือส่งมาบ้านอีกคือเก่า <laughs> ส่งมาให้อีพ่อกิน บักส้มประมาณ8 กิโลโอ้ยแมงวันตัวนี้มะ ปลาดุก ไส้กรอกอีสานโลนึง แล้วก็แมส2กล่องอ้าว แมส2กล่องค่ะ กับโฟมล้างหน้าเสด็จพ่อหนูเด้เด้ เสด็จพ่อหนูเพิ่นใส่โฟมล้างหน้าของญี่ปุ่นเด้ ลูกสาวใส่หยังก็อยากใส่นำ มีการท่วงเด้ ปลาแดกตอนค่ะ มีการท่วงนำเด้ มาว่าซั่น โฟมล้างหน้าเบิดแล้วเด้ว่าซั่น ส่งมาให้พ่อแหน่ว่าซั่น คักบ่พ่อหนู อยู่บ้านน่ะพ่อกับแม่หนูอะเอิ้นชื่อหนูว่าหมาเด้อ <laughs> มันจั่งอยู่ดีมีแรงเพิ่นว่าแต่น้อยๆน่ะ บ่ได้เอิ้นชื่อลูกเดะ เอิ้นอีหมาว่าซั่น สรรพนามของฉันคืออีหมา เช้าคุมื้อเนี่ย แล้วก็ยังติดปากเราอยู่แล้วก็เอิ้นหมาหมา เอ้า สิเฮ็ดจั่งใดกับแมงวันตัวนี้หึ จับขัวกินซะบ่หึ ว่าสิว่าส่งปลาดุกเมื่อ นอนสิบ่ขึ้นบ่ว่าสิว่าส่งเคอรี่จ้ะมื้ออื่นก็ฮอดแล้วจ้ะ พรุ่งนี้ไม่เกิน 4 โมงเย็น 5 โมงเย็นก็ถึงแล้วค่ะ พอดีแล้วเนาะไส้กรอกอีสานเปรี้ยว ยอมเสียค่าส่งแพง ญ้อนอยากให้พ่อให้แม่ได้กินไว มีบริษัทเดียวค่ะส่งฮอดทุ่งนาคือดี ส่งมื้อนี้ฮอดมื้ออื่นเลยค่ะ เอาว่ามื้อนี้ ย้านกินบ่เบิดค่ะ มันสิถูกน้ำตำบักหุ่ง โอ้มันสิถูกน้ำตำบักถั่ว คลิปนี้รีบกินรีบไปนะคะ คิดว่าช่างน่าจะกำลังพักเที่ยงอยู่ เดี๋ยวมันจะเสียงดัง ตายบ่ หอมแขกขึ้นจมูกค่ะ มันจะจื้อบ่ทีนี่ น้ำตาแตกเลย ตำบักถั่วยังบ่เผ็ดส่ำหอมแขก เอาฝากไว้ตู้ป้าจนลืมกิน จนเกือบเน่าเบิด ผักสลัด ฮ้านแม่ย่ากาฬสินธุ์ ตลาดนัดหมู่บ้าน กทม. เด้อค่ะ ของมาจากกาฬสินธุ์ค่ะ อีสานของแท้ค่ะฮ้านเนี่ย บักถั่วก็ซื้อมาจากฮ้านลาวเนี่ย บักเขือค่ะ เก็บมาแต่ต้นที่หนูปลูกอะนะ บ่แม่น มันมากับดินค่ะ เกือบแก่ หนูท้องเสีย ท้องเสียตั้งแต่วันอาทิตย์ ทั้งท้องเสีย ทั้งเป็นไข้ รุ่นว่าซั่น นึกว่าจะเกมซะแล้ว รจนา รอดทุกซีซั่นน่ะนะ รุ่นว่าซั่น โอ้ย รำคาญแมงวันเด้พี่น้องเอ้ย หนูปิดประตูอยู่นะ ไม่ได้ออกบ่ได้ เมื่อวันอาทิตย์น่ะ หนูไปวัดตะเคียน ไปกินยำ สั่งยำมากิน แม่ค้าเขาใช้น้ำมะนาวขวดอะแม่ ท้องเสีย ผู้ใดเคยเป็นบ่ ถ่ายจนแบบถ่ายเป็นน้ำอ่ะไหม ไปไหนไม่ได้ นั่งเฝ้าอยู่หน้าห้องน้ำ ทุก5 นาทีเข้าห้องน้ำ สิเป็นลมตาย เป็นไข้ก็เป็นไข้ เป็นไข้ย้อนกล้ามเนื้อมันอักเสบ มันอักเสบรุนแรงมันสามารถเป็นไข้ได้นะคะ ทำให้เรามีไข้ได้ เวลากล้ามเนื้ออักเสบอะ เพิ่นก็ตรวจโควิดแล้วเนาะ เพิ่นก็ลุ้นว่าซั่น โชคดีไป ขีดเดียวจ้ะ คุณไม่ท้องว่าซั่น <laughs> หามึงได้ลุ้นว่าซั่น ลุ้นจนเยี่ยวเหนียว บ่เผ็ดก็เผ็ดอยู่เด้อค่ะตำบักถั่ว ไม่ได้นับ จับหวานลงเหมือนเดิมค่ะ เผ็ดบ่ย้าน ย้านแต่บ่เผ็ด บ่เผ็ดบ่แซ่บเนาะ สิไปแล้วค่ะ ช่างมันสิมาเฮ็ดห้องน้ำอยู่แล้ว มันสิเสียงดัง จั่งใดก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้หนูนำเด้อจ้า คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า ไปแล้วจ้า